คือผมบอกเลยนะครับว่า secret ของโปสเตอร์นะครับ จะเป็น secret เดี๋ยวผมทำ secret ให้ดูนะ เรามี secret ด้วย
จริง
ทุกคนอย่าดราม่ากันนะเราแค่แบบว่าอยากทำให้มันสนุกสนุกนะ สิ่งที่คือ secret ของโปสเตอร์นะฮะก็คือซานเศร้านะฮะ
ตอนเข้า
ซานเศร้ากับน้อง
น้องจิ้งจอก
จิ้งจอกวี
จิ้งจอกวี
กับซานเศร้า สองทุ่มครึ่งนะทุกคนซีรีส์พวกเรากำลังจะ on นี่ครับ ที่ใส่เสื้ออยู่อะพี่หนาวแล้ว
หนาวแล้วเหรอ
หนาวแล้ว
จริงๆก็ควรสมควรหนาวนั่นได้ตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยพี่พูดอย่างนั้นนี่พี่เสียใจนะ
เฮ้ย ทุกคนมันใกล้จะจบแล้วอ่ะพรุ่งนี้เราก็จบแล้วจะเรียบเลิฟ
แล้วเราจบปะ
ไม่จบ ไม่จบอยู่แล้ว
With the love เธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจต้องการมอบให้เธอไปแล้วดวงใจของฉันแม้ต้องนานสักเท่าไหร่ ตัวฉันเองก็รอ ขอแค่เพียงวันใกล้เธอ จะรอเธอตรงนี้แบบทรมาน เธอไม่เป็นความหมายในชีวิตฉัน
เฮ้ย
อุ้ยไปทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ทำให้ฉันได้เลย
พี่ทำอ๋อมันแบบไลฟ์ได้หลายคนไง layout แบบไลฟ์หลายคน
แล้วมันทำยังไงอ่ะ
ต้องกลับกดกลับไป
รอมาคนนั้น ขอแค่เธอมารับฟัง ให้
เฮ้ย
เธอ
นี่ไงกลับมาแล้ว สวัสดี 2,200 คนนะครับ
ซีรีส์เราครับกำลังจะ on นะครับทางช่องวัน31อีกแค่ 20 นาที
ใช่ 20 นาที โอ้โหแป๊บเดียวจะ สองทุ่มครึ่งแล้ว
spoil ได้ไหมคะว่าตอนนี้จะเป็นยังไง
ตอนนี้ผมว่ามันจะเป็นจุดที่เรามีความสุข
ขม
ยิ้มน้ำตาไหล
ขม
ไม่ใช่ตะบองเพชรนะครับ
ครับ
แต่เป็นตะบองรัก
มารอดูนะครับตอน EP แต่ EP จบ EP 8เราจบยังไงนะ
EP 8เราจบที่ ยังจำบรรพบุรุษ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ก็พี่มาไงพี่มาแล้วก็กำ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถุงกัญญาแล้วว่ะ แล้วหน้าแบบแล้วเป่าปาก
แล้วคนที่อยู่ข้างหลังก็
ไม่มีใครอยู่ข้างหลังมีแต่คนที่อยู่ในใจ
เฮ้ย
ใครคะใครคะ
ทุกคนนะครับทรงผมนี้พี่ต้องหันหน้านี้ว่ะถึงจะเท่พี่ขอเก๊กหน่อย พี่เหมือนคนหัวบ้านเลย
เขาบอกเสื้อ
คือต้องหันอย่างนี้เหรอ
เสื้อรถเลยนะครับ
คุ้นมาก
เสื้อรถคุณมาก
ใช่วันที่พายุเข้า
ใช่วันที่พายุเข้าเมือง
อ๋อ
วันไหนวะ
ตอนที่พายุเข้าไงคะ
เซ็นปฏิทิน
ปฏิทิน
เซ็นปฏิทิน
เกิดอะไรขึ้น
แล้วน้องบอก
เออเห็นไหมบอกแล้วเออ
อ๋อจำได้แล้ว
เอ๊ะพอละเปลี่ยนเรื่องนะเดี๋ยวมา
ก็ตอนนั้นน้องไม่ฟังไง
โอ้โห ไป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 เรื่องมันก็ผ่าน
ขอถามหน่อย
ไล่
มาแล้วหมายถึงว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้ว
ไปนี่คือ หมายถึงไล่
เอาเล่าสิเล่า
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว
โอเคงั้นก็ไลฟ์ไปคนเดียวอะ
เฮ้ยดึงกลับมาดึงกลับมา
อะไรคนเดียว
อันนี้
ไลฟ์คนเดียว
คือง่ายๆขนาดนี้เลยใครเป็นคนพิมพ์ใครเป็นคนพิมพ์ไหนแอคเข้าไหน ใครเป็นคนเริ่มขึ้นมา เออเข้ามาในเฟรมเดียวกัน
ไม่รู้ กูแจกสารเศร้าเพิ่มเลย
สารเศร้า โอ้โอ้นี่มือโอ้โอ้
อ่ะดูน้องหน่อยดูน้องหน่อยนะ
ไม่เป็นไรนะ
ซินเจ้า
เออหนีบมือ
จินเจ้ากลับบ้าน
เฮ้ยมีคำถาม ตอนต่อไปที่ออฟโรดวิ่งออฟโรดจะวิ่งไปไหนคะ
ผมวิ่งไปแข่งกีฬาครับ
ในตอนต่อไป อืม
เป็นทีมชาติ ต้องช่วยประเทศนิดนึง
ชาตินี้ไม่ได้เธอชาติหน้าขอเป็นเจ้าของใจเธอก็แล้ว
อุ้ย
แต่ไม่หรอกพี่ทำไม่ได้ชาตินี้น้องคอยดู
วันนี้รักเธอ
เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ ขอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียวต้าอู่วิเศษแก้วครับ
ฮะ
เพลงรู้เพลงที่เราคนนะ รู้สึก
ไปแล้ว
โอเคพี่เลย
เดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้
เจอกันสองทุ่มครึ่งนะครับผมอย่าลืมเล่นแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Century of Love EP 9 ปาฏิหาริย์รักร้อยปี
ไหนยิ้มหวานๆสิครับยิ้มหวาน เก่งมากยิ้มหวานๆอีกน่ารักจังเลยลูก
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับงาน Final EP
น่าดม
ออฟโรด
ปิดปิดปิด ลงมือ
หน้าของยงยง
ปิดปิด ยังไม่รู้ตัว
จริงเหรอมันมีอะไรอ่ะ
ไม่ให้พี่อู๋เช็ดเองพี่อู๋เลย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย พรุ่งนี้อุ๊ย
เธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ